สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะก็คือ วันนี้ลูกค้ามาจัดก่อนปิดร้านเลยครับ ชุดไฟหน้าไฟท้าย Lancer ex นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเชิญชมกันเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายนะ
ก็เดี๋ยวเอาเป็นไฟท้ายก่อน ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายสไตล์ Lamborghini นะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะวิ่งได้ ตัวนี้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ใส่ใน Lancer ex นะครับ ตัวนี้
เลี้ยวซ้ายก่อน
อ่า
ขอไฟถอยไหม
เออถ่ายมาให้ดูบ้าง
ไฟถอยอ๋อ
ไฟถอยจะเป็น แอล อี ดี นะครับ
ฉุกเฉินครับขอไฟฉุกเฉินหน่อยครับ
อันนี้ลูกค้ากำลังตรวจสอบไฟก่อนออกจากร้านนะครับ ได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงพี่โกหรอก
ได้ยิน
ได้ยินเหรอ
อะไรนะพี่ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะไว้เพราะว่าไอ้ตรงเพื่อเดือยล็อก จะให้ซิลิโคนมันเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยดี
นี้เป็นไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไฟหน้ากัน
เดี๋ยวจะแปะมองไว้ก่อน
ปิดร้อยหน่อยจะดีมากเลย
อ่าเรามาถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าสไตล์ Audi อาร์ ห้า เอส ตัวนี้เป็นงานนำเข้านะครับ มาใหม่ จะมี Daylight นะครับ ตัวนี้น่าจะดุมากนะครับ ถ้าใส่ตัวนี้ไป บวกด้วยกันชนหน้า Evo สิบ ครับ อย่างโหดนะครับคันนี้บอกตรง ก็ในส่วนของตรงนี้ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู
อ๋อ เอาฝั่งนี้ก็ได้พี่โก ไม่ไม่ชัดอ่ะ
ชัดไหม
ไม่
ไกลๆดิ
ลอง
ถ้าฝั่งนู้นอ่ะชัดไหม
ลองลองเปิด ไม่ชัดมันสว่างไป
ฮะ
มันสว่าง
ระหว่างไปงั้นพี่ต้องปิดไฟหน้า เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นอ่ะมันสว่าง
Daylight มันสว่างมากอ่ะ มันเลยตัดแสงไฟเลี้ยวหมด
ทำไมไม่ออกมาไกลๆหน่อย ออกมาไกลๆแล้ว ลองไม่ชัดไม่ได้มันสว่างมากอ่ะแสงเยอะ
ถ้าเลี้ยงนี่เข้าเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เลี้ยงนี่เข้าเลย
แต่เขาไม่ถ่ายแนวนอนวะ
เอายางออกมาดีกว่า
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลาพี่
อ๋อ เราต้องหามุมกล้องดู
เออโอเค
นี่ครับ จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ตัวนี้ พอดีว่า daylight มันสว่างนะครับ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันก็จะเห็นนะครับตัวนี้ ผมจะให้ดูภาพด้านหน้าโดยตรงนะครับ หาวิธีโฟกัสแสงแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะค่อนข้างสว่างนิดนึง โอ้โหกล้องโฟกัสไม่ได้จริงๆครับ ตัวนี้ อ่าพอมีเห็นลางๆแล้วนะครับ เพราะว่า daylight มันสว่างมากตัวนี้ เนี่ยครับถ้าเข้ามาใกล้เราจะเห็นนะครับ ตัวนี้
แรกที่เอาคนคนในมาจากพี
เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นไฟข้างขวานะครับ มาข้างนี้ เป็นด้านซ้ายนะครับ เบรก อันนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับ อ่าก็สว่างเพิ่มขึ้นมานะครับ ขอไฟเลี้ยวข้างขวาหน่อย นี่จะเป็นไฟเลี้ยวข้างขวานะครับ ครับผม ก็ ราคาของไฟหน้านะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนไฟท้ายจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับราคายังไม่รวมติดตั้งนะครับ ส่วนค่าติดตั้งนี่ ขอดูหน้างานนะครับ อ่า วันนี้ก็เสร็จคันนี้ก็จะปิดร้านแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ ไม่ถ้ามันไลฟ์สดมันจะไม่ได้
พี่ขอดูบินสดเลย
ครับ
ขอดูบินหน่อย
ได้ได้พี่ นะครับก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ inbox เราถามมาได้เลยแต่ว่า ถ้าหลังปิดร้านไปแล้วจะไม่มีใครตอบนะครับ <laughs> ก็เป็นพรุ่งนี้เช้าหรือโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก ห้า สาม สาม ห้า นะครับ add ไลน์มาได้เลยเบอร์นี้หรือ ไอ ดี ไลน์ก็ TRC ระยองนะครับ
เอาไม่แถมตุ๊กตาหมีเหรอ
ก็ติดตาม เพจของเราเยอะๆนะครับเพราะว่าไฟหน้าไฟท้ายแต่งของเรา มีอีกหลายรุ่นครับเพียบเลย นี่นะครับ อันนี้ไฟท้ายนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนนะครับทิ้งข้อความแชทไว้ได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตอบให้ นะครับ เบาะซิ่งครับ งานไต้หวันมีเหมือนกัน สปอยเลอร์แต่งครับ มีหมด งานคาร์บอนแท้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม ก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวมีงานติดตั้งอะไรสวยๆ หรือมีสินค้าอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ได้รับชมกันอีกนะครับ เผื่อลูกค้าคนไหนสนใจ ไฟท้าย Mazda สอง Skyactiv ยังไม่มาพี่ยังไม่มาครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเสนอเจ้านายให้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม